สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุผู้สุคน มื้อนี้สิพามาชมควายนำพ่อตามื้อนี้เนาะครับอยู่พิกัดบ้านกุดเผิงอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภู ครับมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงควายจังใดเพิ่นมีวิธีเลี้ยงจังใดเนาะครับเพิ่นมีเลี้ยงควายจักตัวเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพ่อตากันได้เลยเนาะครับ สวัสดีครับพ่อตาแนะนำชื่อนะครับ ชื่อว่างใดเนาะ
นายสมจิตโพธิดอกไม้
อยู่บ้านใดครับผม
อยู่หินนกยูงหมู่20หมู่7บ้านเลขที่20
อยู่ ครับ อำเภอสุวรรณ
ตำบล กุดพึ่ง
ตำบลกุด
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับตาเลี้ยงควายจักตัวครับอยู่นี่ มีควาย
6 7 ตัวคุณว่า
7 ตัวเนาะครับเนาะเอาไป
7 ตัว
รับชมเบิ่งควายเนาะตาเนาะ ตาเลี้ยงควายมาโดนแล้วบ่ครับนี่
โอ้โดนแล้ววะ
จักปีแล้วครับนี่
โอ้ย
อีเขาเล่นี่มันสายพันธุ์ใดตานี่
โอ้ยจากไรเด้อบาทนะ
เออ
บ่ไป
บ้านๆบ่
ขึ้นบ้านนี่ละ
พื้นบ้านเนาะ มันเป็นอย่างก็มีแต่เขาเล่มันเลี้ยงลูกดีบ่ตา
ก็เอามานำมาทีแรกก็ซ้ำนี้แหละนะ
บ่โอ
มา
้
เอามาตั้งแต่บ้าน เอามาแต่นาคำหลวง
เขาเล่นี่ติ
นะเป็นสาวซ้ำนี้ละมา
อ๋อครับ นี่เนาะงามเนาะแม่นี่เนาะแม่นางเป็นลูกของเขาเล่นี่บ่พอ
ลูกมันนี่แหละนะน้องตัวนั้น
อืม
มันนี่3ตัวนั้นเป็นลูกแม่นั้น
ครับ อืมเขาเล่นี่มัน
นี่ลูกผู้ที่ตัวที่3มันว่าเนี่ย
ใส่ตัวใดครับ
นั่นนะแม่ใหญ่แม่ยืนสูงๆลูกที่3ของตัวนี้แหละ
โอ้แม่พุ่นติ อ๋อนั่นติตัวบังนั่นติ
แม่นั้นนะตัวที่ 3มา4มา5มา6โอ้7ตัว 8ตัวแล้ววะ
เป็นลูกเป็น โอ้แม่เนี่ย มีแต่ลูกมันบ่พอตาอยู่นี่
สายเลือดมันระเบิดนะ
อืม โอ้บ่
ตัวนั้นฮะลูกที่3มันฮะนะ
โอ้นั่นติ อืม
แล้วก็ ตัวที่4เอาให้ลูกซ้าย
โอ้ครับ
ตัวที่5มาตาย
ครับอืม
โมเมนวะ
อ๋อ
บอตัวนี้นี่ตัว โมเมนละตัวที่3ตัวหนึ่งขายไปเถอะ
ครับ ครับ
ตัวท้ายตัวนี้ขาย
ครับ อืม
ขาย
เจียกต้มเนาะมื้อนี้เนาะตาเนาะบ่ได้ลงน้ำมื้อนี้มาพ่อตาก็เลยอยากมาถ่ายให้พี่น้องเฮา รับชมเลี้ยงควาย พ่อตาเพิ่นก็เลี้ยงควายมาโดนแล้วเนาะพ่อตาเนาะ
โอ้ยโดนแล้วบ่ว่าแต่
โดนแล้วนะครับ
20 ปี
อืม ถ้าบ่มีควายนี่พ่อตาสิอยู่จังใดนอนนี่
ก็จะอยู่ตามนี้ที
เออก็คิดฮอดมันอยู่ล่ะติ
จังว่าบ่ขายอีกเทียนตัว
<laughs>
บ่มีจะคิดไปเฮ็ดหยังเว้ย
ครับคันมัน ขายออกไปก็สิคิดฮอดมันอยู่แม่นบ่พ่อตา
โอ้ยขึ้นฮอตแล้ว
คิดฮอดได้เนาะเคยได้เลี้ยงโดนแล้วเนาะ
เคยได้เลี้ยงโดนนะ
เออคิดฮอดจำฮอดนาได้พุ่นแล้วแม่นบ่พ่อตา อ๋อครับ
ตะกี้เลี้ยงงัว
ครับอ๋อตะกี้เลี้ยงงัวบ่พ่อตา
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวจักปี
งัวนี่สุมนี้เอา หวยแม่รูปนี่นั่นกับแม่นางเจ้าเอามาแล้วว่าลูกไผ่ที่เอาว่าเอามาเลี้ยงที่มาแล้วมันบ่เอาเลี้ยงมันนะ
ครับ อ๋อครับ
ก็เลยได้เลี้ยงมันนะเลี้ยงแล้วก็มาปันกันกับเพิ่น
ครับ
ก็เลยมาขายงัวมันนะ
ครับ
งัวก็โหเลี้ยงโดน
ครับ ควายพ่อตาแม่ตัวงามอยู่เนาะ แม่นะงามอยู่ แม่นางนี่บ่ขายดอกแม่นบ่พ่อตา
บ่เอาสิเอานั้นว่ายายว่าสิเอาให้หลานเพิ่น
โอ้
ลูกนั้นเพิ่นได้23 ปีนี่
เพิ่นบ่
หลานเพิ่น
เพิ่นบ่ขายดอกพ่อตาเพิ่น ฮักควายเพิ่นเพิ่น สิเลี้ยงไว้ก่อนเนาะพ่อตาเนาะ เลี้ยงไว้ขุนไว้ก่อนให้มันหลายๆก่อนจังสิเอาออกแม่นบ่พ่อตา
คนแล้วคันเขาเอานี่มันก็บางแห้งๆเลยนะลูกชายก็มีเนาะ
ครับ ครับ
สามตัวนี้ของลูกชายนั่นนะนั่นนะแม่ของแม่ใหญ่นะ
สามตัวแม่ใหญ่ติ
เออแม่
โอ้มาฝากพ่อตาเลี้ยงไว้
เออเลี้ยงเขาเกี่ยวหญ้าให้
ครับของอันพ่อตามีอีกตัวอยู่นี่ซั่น
มีสามตัวเนี่ยนี่แหละนะสามตัวเนี่ย
มีเขาเล่กับแม่นางน้อยนี่
เออแล้วก็ตัวเถิกฉัน
อ๋อครับ
อันนี้ของลูกชายละวันนั้น
ครับ ฝากเลี้ยงว่าติอ๋อ ก็เลี้ยง
เกี่ยวหญ้าให้เกี่ยวเอาเพียงมาแล้วก็ไปเลี้ยง
ครับ ลูกชายก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมาให้บ่
เออแล้วก็เอามาให้กินตามนี้นี่แหละที่ไม่ตามนี้ละ
ครับเบิ่งไปพ่อตาย่างส้มเบิ่งน้ำนี่ไป ย่างส้มเบิ่งควาย
ได้เวลามันฮ้อนนะ
งวนสิไป อันนั้นไปยังเอาออกไปน้ำรถไปยังพ่อตาเอาไป เลขก็ได้
ก็เอาถุงขึ้นแล้วแต่ก่อนนะ
ครับเดี๋ยวจักน้อยก็นั่นดอก อันนี้อ๋อนี่มัน แม่นี่งามเนาะพ่อตาเนาะนี่เนาะ แม่นี่ แม่นั่นได้ลูกสามตัวแล้วเป็นท้องว่างอยู่บ่พ่อตา
ท้องว่าง
ความสูงมันสิบ่ ฮอดบ่140บ่พ่อตา
ว่าสิบ่ฮอดอยู่บ่ปล่อยกัน
เนาะสูงดีเด้เนาะ พ่อตานี่กล้วยแม่ตัวนี้ ได้ลูกสามตัว ตัวนั้นตัวเขาเล่หั่น ตัวเขาเล่พุ่นมันได้จักตัวแล้วพ่อตา
ว่า7-8คนแล้วลูก
ซุมนี่ลูกมันเบิดบ่นี่
ลูกมันได้
อ๋อ ลูกแม่นเบิดนี่ติ
บ่แม่นจะเป็นน้อยๆนี่หรอก็ขายตัวไป
เออ
แยกลูก
ตัวน้อยๆแม่นางน้อยๆอยู่ใกล้ๆกับเขาเล่
ลูกสุดท้ายมัน
ลูกสุดท้ายเนาะโอ้
มีท้อง
ไปตาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆไปตา
ท้องบ่วางมันท้องเต็ม
โอ้ เอาเพิ่นเขาเล่เนี่ยมันให้ลูกดีบ่พ่อตา
เออพอที่บ่ขายมันนะ
อ๋อ
แล้วลูกแล้วก็เลี้ยงลูกดี
เลี้ยงลูกดีบ่เขาเล่นี่
แล้วก็ฮู้เพิ่นน่ะ มันคันที่เอิ้นไปหันไปนี่ไปบ่
อ๋อ มัน สิอายุจักปีแล้วเขาเล่เนี่ยพ่อตา
โอ้ ที่บ่ฮอดไปทาง 30 แล้วบ่
แม่เขาเล่น
เออเอามากันน้อยๆเนาะมาเลี้ยงอยู่นี่ก็จนว่าแจกลูกแจกหลานจน ได้ครบขนลูกตี
7-8 ปีแล้วว่าติพ่อตา ฮอดบ่ แม่เขาเล่น จักปีก็
โอ้บ่แม่นดอก 7-8 ปีนะ เกิน
โอ้
หลักสิบขึ้นคนเหลือ
หลักสิบติ ป้าหลักสิบแต่ให้ลูกดีหน่อยเนาะ
อันว่าเท่นั้นนะเบิ่ง เอามาเลี้ยงก่อนหลานชายแม่หลานชายก็ได้20 กว่าปีแล้วแม่
ครับ โอ้เลี้ยงครับ
แต่ว่านี้ก็ที่ได้เอาแม่น้อยนี่ที่เอาให้หลานต้นน่ะ
แม่น้อยนี่ติ
ว่าลูกสาว
แม่น้อยลูกสาวของอันเขาเล่นี่บ่
เออที่เอาไว้ให้หลานชายมันที่ว่ามันไป ได้ไปนอกเนาะแล่นนอกดูคนได้ไปก็ที่ได้ให้มันขายเอาเนี่ย
อัน
ซอยเขา
อันเฮาเลี้ยงควายนี่เฮาสังเกตจังไดว่ามันเลี้ยงลูกดีพ่อตา เบิ่งเป็น
ว่ามันก็บ่รู้ว่าแทงหัวคอมันนะ
มันบ่ดูบ่แท้งติ
มันก็ฮู้อันว่ามันเป็นนำคนเลี้ยงมันนะ
มันเป็นน้ำคนเลี้ยงบ่เหรอ
ถ้าฮู้มันน่ะคันมันก้มสมมุติว่ามันก้มปั๊บเขาสิผูกปั๊บ อ้าวเงยแม่เงยขึ้นใช่ไหมมันก็สิเงยเลยเงยให้เขาผูกแล้วก็ยังก็โรงพยาบาลแล้วที่เขาก็ยังมาผูก แล้วก็ไป
อ๋อ
แต่ว่าหัวไฟบ่ทึกจักเทียนน่ะเพิ่นเนี่ย
โอ้บ่ครับไปตาย่างเข้าไปใกล้
ย่านหัว
อ๋อย่านนี่ติ โอ้นั่นเบิ่ง
คันท่าน สาวหาสาวหกคนนั้นทองหัวทองป่วยเลี้ยงอยู่ตู้ตะกอนโอ้ยบ่ไปบ่รอดเนาะผู้เดียวอะ
ครับ เบิ่ง เบิ่งแม่เขาเล่นี่ครับนี่โอ้ให้ลูกดกนี่อ่างบักใหญ่แต่
แล้วก็บ่รู้จักจ้อยเพิ่นเนี่ย
โตบักใหญ่แต่ว่าให้ลูกสูงเนาะพ่อตาเนาะโอ้นี่
จักเทียเนี่ยเพิ่นเนี่ยอยู่จังซี่ ออกลูกมาก็
ผู้
จะรู้จักว่ายุบ
ผู้เขาเจ้าว่าอยากได้แต่อันควายสูงๆแต่ว่าตัว เตี้ยๆเขาเล่นี่ก็ให้ลูกสูงอยู่เนาะพ่อตาเนาะ
สูง
ก็อยู่กับพ่อพันธุ์มันเนาะ
ก็เบิ่ง
นี่เบิ่งอันเตี้ย ควายเขาเล่ตัวนี้ ลูกมันก็ให้สูงอยู่
อันนี้บ่เป็นธรรมดานี่เจนใหญ่มานั่นเนี่ย
ครับ อันแม่น้อยแม่นางน้อยเนี่ยบ่พ่อตา
พอมันอยู่หันนั่นน่ะ
เออครับ โอ้
เบิ่งพอมันตัว
บ่ได้
ยังอยู่หั่นน่ะ
บ่ได้ไปเอาพอมันมาเบิ่งเนาะ
พอมัน5 ปีแล้ว
ครับเบิ่ง
พอมันน่ะ
เบิ่งครับเขาเล่นี่ก็ เตี้ยๆแต่บ่สูงดอกอยู่วังร้อย ฮอด125 26บ่นี่
20นี่แหละ
เออเบิ่งให้ลูกสูงดีอยู่ เลี้ยงลูกงามอยู่นะครับ
แล้วก็โตไว้ลูกชายหันก็ ผู้ใหญ่หันก็อยู่คนก็ สูสีกันดักกับแม่นะตัวน้องมัน
อ๋อครับครับ อ๋อครับมื้อนี้
บ่ให้ผู้ใดเอาไปในขายก็บ่ขายเอาไว้ให้มันนั้นตายคาคอกมันฮู้
ครับอันแม่นเขาเล่นติ
เออในโซนมัน
โอ้ครับ
ข่อยมาคอกมาแรงซื้อก็บ่แพงเนาะ
ครับ
7,000นึง
อืม
ซื้อข่อยทงนึง
ครับ นี่ก็เป็นควายผู้มันผสมแล้วบ่ควายผู้ตัวนี้พ่อตา ผสมอยู่นี่ล่ะติ
ว่าลูกมันสิเป็นจังได๋น่ะนะ แม่นั้นฮะก็ลูกมันนี่ แล้วก็อยู่นำแม่ใหญ่นี่ก็ลูกมัน
ครับ ครับ อ๋อ ซั่น มื้อนี้ก็
โอ้โห นี่ก็ได้กันไปมองหัวแล้วฮ้องใส่นี่ โอ้ย เห็นแต่เล่นดองรถ
ครับ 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 ครับพ่อตา
บ่ควรคน
ครับผม เบิ่งครับ มาเบิ่งพ่อตาเพิ่นก็เลี้ยงตามท่งตามไฮ่นา นาเหียเนาะพ่อตาเนาะ นาเหียครับ ครับ มาเบิ่งนี่ครับผม
เตา อันนี้นี่ที่บ้านกุดเผิ้งนะ
ครับ อ๋อ ครับ โอ้ย บ้านๆ ครับผม ก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งรับชมกันเนาะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เด้อครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม